อาถรรพ์ Manager of the Month รางวัลที่ไม่มีใครอยากได้ ถ้าอยากชนะต่อ สวัสดีครับ พบกับรายการขุดกระแสกับผมเติ้ลตบโต๊ะ ถ้าพูดถึงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกนะครับผมหลายคนอาจจะมองว่ามันคือรางวัลเกียรติยศสูงสุด แต่ถ้าว่าแฟนบอลไม่น้อยเลยครับ บอกว่ามันคืออาถรรพ์ของจริง พอได้รางวัลปุ๊บ หลุดฟอร์มทันที รางวัลนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับผมแทบจะเป็นทุกฤดูกาลจะมีอย่างน้อยหนึ่งกุนซือครับที่ฟอร์มตกหลังคว้ารางวัล ยกตัวอย่างเช่นมิเกล อาร์เตต้าครับเคยได้รับแล้วอาร์เซนอลเองก็แพ้ สอง นัดรวดนูโน่ เอสเปริโต ซานโตสนะครับผมได้รับรางวัลช่วงเดือนแรกของฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กับสเปอร์ครับและผลคือต่อมาเนี่ยโดนปลด หรืออย่างเอ็ดดี้ฮาวนะครับผมกุนซือของนิวคาสเซิลพอได้รับรางวัลปุ๊บฟอร์มก็หล่นทันทีครับเสมอแพ้ติดกัน สาม นัด จนแฟนบอลเนี่ยล้อกันว่าถ้าอยากให้ทีมคู่แข่งสะดุดเนี่ยภาวนาให้ทีมได้รับรางวัลของเดือนนี้อาร์เนอร์สล็อตครับคือผู้ชนะในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ในช่วงเปิดซีซั่นครับลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยชนะรวดยิงกระจายและแนวรุกเข้าขากันสุดๆ จนเจ้าตัวเนี่ยคว้ารางวัล Manager of the Month เดือนแรกของฤดูกาลไปครอง ฟอร์มโดยรวมไม่ถึงขั้นแย่ครับแต่ drop ลงจากเดือนก่อนจนแฟนบอลเนี่ยแซวกันว่าอาร์เนอร์สล็อตเองยังเก่งครับแต่ทว่าอาถรรพ์รางวัลนี้เนี่ยมันแรงจริงๆโอลิเวอร์กลาสเนอร์ครับผู้ชนะเดือนกันยายนพาเลสของกลาสเนอร์ครับเป็นทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ดีสุดๆในเดือนนั้นเลยเล่นด้วยระบบเกมรับที่แน่นและรัดกุมนะครับเอาชนะทีมใหญ่ได้หลายทีมจนคว้ารางวัลไปแบบคู่แข่งต้องยอมรับแต่หลังจากได้รับรางวัลครับพาเลซเริ่มแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงเดือนตุลาคมครับพาเลซเริ่มเก็บแต้มได้น้อยลงครับเกมรุกฝืดและเสียประตูจากความผิดพลาดส่วนตัวอยู่บ่อยขึ้น เดือนตุลาคมครับยังไม่มีข้อมูลผู้ชนะประกาศอย่างเป็นทางการ แต่มีรายการชื่อเข้าชิงครับรูเบน อโมริม มิเกล อาร์เตต้ารวมไปถึงอูไน เอเมรี่และแอนโทนี อิราโอล่านะครับผมแฟนบอลก็แอบลุ้นกันอยู่ว่าใครจะโดนอาถรรพ์เล่นงานอีกแล้วในพรีเมียร์ลีกรางวัลอาจเป็นเกียรติครับแต่รางวัลนี้มันคือแบบทดสอบของจริง แล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น บางคนบอกว่าเพราะตอนฟอร์มดีขึ้นจนได้รับรางวัลเนี่ยหมายความว่าพวกเขาจะถึงจุด peak แล้วพอช่วงนั้นเนี่ยฟอร์มก็ตกลงแบบธรรมชาตินะครับผมบางคนมองอีกมุมว่าเมื่อได้รับรางวัลแล้วความคาดหวังก็จะเพิ่มขึ้น คู่แข่งจับทางได้ง่ายครับแถมแรงกดดันเนี่ยก็จะถาโถมเข้ามาเต็มๆหรือจะเรียกว่าคำสาปก็ได้ แต่มันคือความจริงของฟุตบอลครับว่าไม่มีทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยร้อนแรงได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะสล็อตหรือกลาสเนอร์ก็ได้รับผลกระทบจากรางวัลนี้เหมือนกันทั้งคู่ ช่วงหลังจากได้รับรางวัลนะครับจังหวะที่คู่แข่งเริ่มศึกษาแท็กติกของพวกเขาได้หมด บวกกับแรงกดดันยอดเยี่ยมประจำเดือนครับทำให้ทุกคนคาดหวังว่าจะดีกว่าเดิม พูดได้ว่าในพรีเมียร์ลีกครับไม่มีรางวัลไหนได้มาฟรีแม้จะได้รับในวันที่คุณเนี่ยเก่งที่สุดก็ตาม สุดท้ายนี้ครับผมขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน เก้าสิบ นาที เพราะฟุตบอลคือเรื่องของ เก้าสิบ นาที